กลัวกลัวมันเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
ตัวมันเป็นตู้หรือเปล่า
โอ้พี่
มันไปเรียก
ไม่แต่อิสลามก็อย่างนี้แหละ
อันนี้เบอร์สอง
อิสลามเขาใส่ได้กี่คน ไม่ต้องเผื่อไว้ ลองเพราะนั้นมันจะเกินสี่
เป่าหวีดเรียก
จะบอกให้คนไหนน่ารัก ไอ้เนี่ยหามันมีหาทาง Google ป่ะวะนี่เบอร์สามมันหาทาง Google ไงไม่รู้
สองรอบ
อันนี้เบอร์สามเบอร์สาม อันนี้เขาไปอยู่เป็นเครื่องแบบ เฮ้ยโอ้โห จะดีเหรอคะ
กิ้วได้หรือยัง
อันคนที่สาม
อะไรเหรอ
ได้ได้หรือยัง
ฮะ
ได้ได้ได้สักตัวหรือยัง โอ้ยเมื่อกี้
ยังยัง ยังไม่มีโฉบลงมาเลยอ่ะ
โอ้ไม่ใครอ่ะ ถ้ามึงฝีมือมาถึงอะไรมันเลเวลสูงสุดเรา เลเวลมันต้องลองจากเลเวลหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งไปขึ้นเป็นเลเวลห้ามันต้องไต่ไต่ไต่ขึ้นไป มันต้องรู้แบบว่าควรจะใช้
ถ่ายถ่ายหมาเดินเบอร์ก็แย่แล้ว
ควรจะใช้ speed เท่าไหร่ เราจะใช้ระบบโฟกัสแบบไหนถ้าถ่ายนกเราต้องถ่ายใช้ระบบโฟกัสแบบ continue เราจะได้กินเวลาอย่างเงี้ยได้ทัน
นี่ไงด้วยวดตัด
ไอ้ที่มันเป็นหลายๆสี่เหลี่ยม ที่มันซ้อนกัน เลือก continue แล้วก็ pan ตาม ตามมันไปแล้วก็ยิงรัวไปเลย จะมาทีละช็อตทีละช็อตอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ได้กินมันหรอก ถ่ายรถ ถ่ายรถวิ่งถ่ายง่ายเลย
ไม่แต่ไม่เคย save รูปเอาไว้เลย
เดี๋ยวนี้ใครมันรถโอน
ฉลาดไง
กดเลย กดแล้วรวม
อ๋อตรงนู้นยังไม่เสร็จ เข้าทาง
ถ้าเรามีอะไรเข้ามา
ตากเลย ตากกิโล
ไปซื้อของเทเล่มา สอยเลย
ไม่ไม่ชอบคนหนา ที่บอกว่า
ไก่ยัง
เหมือนแบบแต่ละคน
ไก่ยัง
หนาหนาว
แล้วกูไม่รู้ไป
อันนี้ใกล้
ไปก่อน ออกมาทะลุตลาด
คนที่สี่อ่ะดี
ไม่กล้า
ไม่แล้วแบบ
กลัวลมจะตีเข้านี่
เฮ้ยแต่ว่าแต่ละคน
แล้วก็เข้ามาง่ายๆเข้าจากเรา วิ่งนั่นน่ะวิ่งมอเตอร์เวย์อ่ะเลี้ยว
เฮ้ยต้องมีสับปะรด
เข้า
รถสับปะรด สับปะรดมะนาวยักษ์
อันนี้สารเป็นห้าคนก็ไป
เข้าไปสะดวกเข้าไปมอเตอร์เวย์
น่ารักดีนะ
เข้าเข้าหลังทางแม่ง
นี่สับปะรด
นี่เบอร์หนึ่ง
นั่นแหละของแก
นั่นแหละนั่นข้างๆก็แมวผม
เออคนนี้ดี
มีมีอะไรนี่อะไรนี่มันชนกันปะวะ เป้าหมายเดียวกัน
น่ารักอ่ะคนเนี้ย
เป้าหมายเดียวกันนะเอาไปกิน คือเป้าหมายเดียวกันนะความพร้อมเลยอะปาก
เบอร์หนึ่งมันจะมีปัญหาอยู่เนี่ย
เขาไม่เอาแกใช่ไหม
ไม่ใช่เขาเรียนจบไปแล้วไปอยู่ต่างจังหวัด
สับปะรดค่ะ
ผมไปทำอะไรต่างจังหวัด
เคยถ่ายได้เลย
เอาก็มีภาพ
ไปเรื่อย
ตาลายหมดแล้วเนี่ย
เคยถ่ายได้เลยไปถ่ายนกนวลไว้แค่ที่ถ่าย
เยอะมากเลยตัวแม่งมีภาพขวด
หนึ่งตำบลหนึ่งระยาง ต้องไปฝึกบ่อย
ก็บอกแต่เอาเยอะ
ๆ
พันแล้วนะ พี่น้อง
ๆลองเลย
อยาก
เอาพันเลยเหรอพี่
เพื่อนกูนี่เขามีสองอย่างเอง นักร้อง
ดูแล้วเพลินดี
ยาว อ๋อซูมสุดแล้วนี่วะโอ้ย ซูมสุดยังไงซ้ำหนิงเด็ก
ไม่โทรศัพท์มันอยู่กับมันไม่โทรศัพท์ทั้งวัน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันจะมีผู้หญิงแบบว่า one night stand นะพี่ เขาเรียกว่ารักไม่รักสนุกไม่ผูกพัน
อ๋อว่าเราจะเป็นแบบสดใช่ไหม
อาบอกไม่ยอมด้วยปาก
ไม่ต้องโค้ง
เยี่ยมใจ
ไม่เข้าใจผิดมาตลอดเลยเนี่ย วันนั้นน้องผู้หญิงก็ชอบยืนท่ายืนแล้วยืน
บอกกูไม่กินมึงเลยผมไป
นี่พวกวิศวะก็คุยคุยคุยออกเพื่อนกูไม่ก็คุยอย่างเงี้ย
ออกหาตาบ่อย
มันมันเล็กอ่ะ